ก็ได้ครับ
ครับก็ในปี 2556 นะครับก็บสก.แบมเนี่ยตั้งเป้าจะมีกำไรที่ประมาณ 3,600 ล้านนะครับ โดยเป็นการขาย NPL และ NPA โดยคิดว่าน่าจะมีเงินสดเข้าบริษัทประมาณเกือบ 13,000 ล้านเศษนะครับโดยเป็น NPL ประมาณ 7,000 ล้านนะครับและที่เหลือก็เป็น NPA นะครับในปี 56 คิดว่า ตลาดโดยภาพรวมเนี่ยของตลาดอสังหาเนี่ยน่าจะยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่าใน supply แม้ว่าจะมากเนี่ย แต่ว่าการเก็งกำไรคิดว่าไม่มากนักนะครับคิดว่าในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยในการขอสินเชื่อจากธนาคารก็มีการกลั่นกรองแล้วระดับหนึ่งแล้วก็ผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรนะครับที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าภาคอสังหาจะมีปัญหาก็เลยมองว่าในปี 56 นะครับแนวโน้มน่า จะดีและเอื้อต่อการทำธุรกิจของบริษัทเรา
ทรัพย์ที่เรานำเสนอลูกค้าเนี่ย incentive ที่ลูกค้าจะได้นะฮะ หากมาเลือกทรัพย์เราจะเป็นอะไรยังไงบ้างสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ
ก็ในแง่ของบสก.นะครับว่าบริษัทเราเนี่ย แม้ว่าสินค้าเราจะมีหลายประเภทเนี่ยแต่ถ้ามาซื้อกับเราเนี่ยสินค้าเราถ้าเป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ยเราก็ปรับปรุงให้พร้อมอยู่นะครับ แต่ข้อดีเป็นทางเลือกของนักลงทุนหรือผู้ซื้อก็คือ ทำเลที่ตั้งนะครับราคาซึ่งอาจจะแน่นอนอาจจะต้องถูกกว่าบ้านมือหนึ่งหรือโครงการที่เขาเปิดใหม่นะครับ 10-15% นะครับ
เราจะเชิญชวนผู้ที่สนใจซื้อทรัพย์เนี่ยมองทรัพย์เรา ยังไงดีฮะ
ก็ช่องทางการขายเราก็มีหลายช่องทางนะครับก็โดยลองเข้าไปที่เว็บไซต์เราครับเดี๋ยวนี้เราก็มี
ครับ
mobile application บนมือถือสมาร์ทโฟนนะครับสามารถเรียกไอคอนแล้วก็คลิกดูทรัพย์ของบสก.ได้ซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็ไม่ได้มีเฉพาะบ้านคอนโดนะครับเราก็จะมีทั้งที่ดินเปล่าซึ่งน่าจะซื้อเก็บไว้ลงทุนหรือทำการเกษตรได้นะครับ
โอเคครับผมโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ไปกินข้าวเย็นปะ